ทุกคนนี่วัดเชิงเขาหลวงพ่อรวยแต่เราแซบฮะ อยู่ตรงแกรนด์พฤกษาสิริเห็นแบบนี้เลยบรรยากาศแบบ เห็นเจดีย์ทองเป็นบุญตาเป็นบุญใจเป็นบุญชีวิตมากๆแล้วก็เมื่อกี้เราเดินนะฮะเราลัดตรงนี้ไปทุกคนลัดไปเรื่อยๆๆๆเดินไปโลตัสแต่เราไปหลังโลตัสนะฮะไปสุดบรรทัดซอย13ก็จะเจอข้าวมันไก่รสนิยมซึ่งเป็นตำนานสาขา2นะตรงนั้น สาขา1ตอนนี้ก็อยู่อีกตรงนี้ฮะไม่ไกลจากตรงนี้เท่าไหร่กำลังเขาเรียกว่ากำลังอะไรนะ รีโนเวททุกคนแต่มีสาขา2เนี่ยฮะทำให้เราแต่ที่สำคัญไปกินในร้านมาแล้วนี่น้ำจิ้มอร่อยมากแล้วก็ซุปเนี่ย เป็นหนึ่งเดียวในโลกก็ว่าได้หลายๆโลกก็ได้อะเพราะว่าปกติเรากินน้ำซุปจะไม่มีความเป็นมะนาวดองนะอันนี้เป็นตุ่นมะนาวฮะทุกคนอร่อยมากน้ำจิ้มก็เด็ดฮะมีความสดใหม่และเข้มข้นทุกคนนะฮะอันนี้สาบานนะฮะไม่ใช่อวยนะฮะบอกตรงๆว่าอะไรดีเราก็ต้องเอามาออกบอกต่อให้ชาวโลกรู้เดี๋ยวเรากินนะไม่พูดมากฮะนี่ฮะอยู่ในห้องโรงแรมทุกคนเลิศมากทำหลักสูตรเสร็จแล้วหิวฮะทุกคนจ๋า นี่ฮะทุกคนเราจะเทอย่างนี้เลยฮะทุกคน น้ำจิ้มเขาแบบรสมากเข้มข้นมากไม่เผ็ดนะฮะ มีความเข้มข้นทุกคนพริกอะไรก็ไม่รู้เทวดานางฟ้ากินแล้วไม่เผ็ดฮะทุกคน นะฮะ นี่ไก่ รสมากเดี๋ยวเราแกะซุปก่อนทุกคน น้ำจิ้มอร่อยน้ำลายไหลฮะทุกคน อร่อยมาก ทำได้ยังไงคือสูตรแบบสูตรคุณแม่เลยฮะ เขาบอกที่สระบุรีร้านนี้ตำนานฮะ ไม่เคยกินข้าวมันไก่อร่อยแบบนี้มาก่อนทุกคน ป้อนทุกคนกินน้ำซุปก่อน น้ำซุปมีความเป็นมะนาวตุ๋นมะนาวดอง อร่อยมาก อร่อยมากทุกคน นี่ฮะปูนปูนทุกคน คาเฟ่ตรงสถานีรถไฟฮะชานมอร่อยมากชาเขียวชาภูเขาไฟก็อร่อยทุกคนดูดจนหมดเลยระหว่างเดินมา สุดยอด ส่วนนี้เป็นทูโทนอร่อยมากทุกคน เดี๋ยวจะดูดให้ดูนะจ๊ะนี่ฮะ มีระดับน้ำตาลในผสมกันสองสีแต่เดินมาก็ผสมกันไปหมดเลยทุกคน อร่อยมากค่ะมี2สาขานะฮะปูนปูนก็2สาขาไม่ยอมใครนะฮะนี่ฮะเจดีย์ยอดทองสวยมาก ชื่นใจ สองสาขาก็บอกอยู่แถวโรงพยาบาลสระบุรีอีกสาขาหนึ่งนั่นสาขาที่2ฮะสาขาที่1อยู่ตรงสถานีรถไฟตรงทางเดินรถไฟฮะไม่ไกลกันนะฮะ ก็มันไก่แซ่บต่อไม่รอละ อร่อยมากทุกคน น้ำจิ้มก็แบบ รู้ใจ สุดยอด แล้วก็อร่อยไปหมดอ่ะทุกคน น้ำซุปก็แบบว่า มะนาวดองมะนาว มีความเป็นมะนาวอ่ะทุกคน อร่อยแม้แต่น้ำซุป วุ้นๆมา อร่อย ฝนจะตกไหม นะฮะ ทุกคนจำคำขวัญประจำสระบุรีได้อย่างตกลง นะเอาอีกอันหนึ่งที่เราลืมก็คือนี่ไง ตักบาตรดอกไม้เทศกาลตักบาตรพระเทโวอ่ะ เข้าพรรษาออกพรรษาประมาณนั้นใช่ไหมก็จะดังในที่นี่ค่ะมีตักบาตรดอกไม้ แล้วก็ ดินแดนทานตะวันบานแหล่งชุมทาง นะฮะเมืองชุมทางอุตสาหกรรมเกษตรอะไรประมาณนี้แล้วก็ ตกลงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนี่ยอยู่ลพบุรีกับสระบุรีใช่ไหมเขาร่วมกันนี่ สระบุรีก็มี แสดงว่าพื้นที่เขากินกี่จังหวัดตกลงทุกคนทราบไหม ใช่ไหม อ่ะป้อน อร่อยมาก ทุกคน ทั้งช่องของเรานี่ ไม่ใช่อร่อยอย่างเดียวนะจะได้ออกต้องดีงามล้ำเลิศบริการดีฮะ นะ ร้านไหนไม่ได้ออกนี่อดเสียดายนะฮะเพราะเราโปรโมทให้ชาวโลกรับรู้นะฮะจารึกไว้ตลอดกาลฮะอ่ะป้อนทุกคน ไม่ได้ง่ายๆนะฮะ ที่จะได้ออกมีโฆษณาเข้าเรื่อยๆค่ะทุกคนเรามาลุ้นกันนะฮะคลิปนี้อาจจะมีโฆษณาเข้าก็ได้ใครจะไปรู้ถูกปะ บางทีมียอดวิว100 กว่าก็โฆษณามาแล้วฮะ บางคนถามว่ามีโฆษณาอะไรบ้างแหละในขอดูหน่อย BMW ก็มีฮะ L'Oreal ก็มาฮะ Samsung Samsung มาหมดฮะ แคปไว้หมดฮะทุกคนเป็นหลักฐานไม่ได้ตอแหลฮะ ทั้นถึงแม้จะเป็นช่องที่เพิ่งไม่ถือกำเนิดไม่นานแต่เราก็ไม่ได้ทำเพื่อเงินนะ เราโปรโมทให้ฟรีนะฮะทุกคนอ่ะป้อนทุกคน อร่อยมาก ขอบคุณสำหรับความอร่อยบริการดีๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปลุ้นกัน อาหารเช้าที่โรงแรมแกรนด์สิริ พฤกษาสิริเนี่ย มีอะไรบ้างพรุ่งนี้นะฮะ อร่อยมาก คือน้ำจิ้มของเขาเนี่ยเห็นแบบเนี้ยไม่เผ็ดนะ เขาใช้พริกเทวดาที่ไหนอะทำไมอร่อยไม่เผ็ด มีความเป็นเผ็ดนิดๆแต่อร่อยไง ปุ้นๆมา อร่อย ปุ้นๆอร่อยมาก อร่อย อร่อยมาก น้ำจิ้มเขา ภูมิใจนะเนี่ย เนาะ น่าภูมิใจมาก น้ำซุป ป้อน